ทุกคนค่ะ มื้อนี้สิมานำเสนอเมนูป่นปลาดุกค่ะทุกคน นี่ได้ปลาดุกมาโตบักอย่างใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ อันดับแรกเฮาก็เอาปลาดุกไปล้างก่อนค่ะ ล้างเกลือเด้อค่ะพี่น้อง จักประมาณสองสามน้ำจ้า นี่เฮาก็ล้าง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 ไปเลย ล้างเมือก ล้างมัน ล้างหยังก็ล้างออกไปให้หมดค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็มาล้างต้นหอมผักชีค่ะ เพื่อที่จะเอาไปใส่เนาะทุกคนเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็มาร้องเพลง โอ้ บ่แม่น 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 เฮาก็มาล้างบักแตงค่ะทุกคนค่ะ บักแตงก็คือผักแกล้มของเฮานั่นเองค่ะ แล้วก็มาล้างถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ ไม่ใช่ถั่วฝักสั้นนะ นี่ไง เสร็จแล้ว โอ้ พอน้ำเดือดแล้วเฮาก็เอาปลาลงเลยค่ะทุกคน ปลาบักอย่างใหญ่เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะจ๊ะ ระหว่างที่รอนะคะ เฮาก็มาหั่นต้นหอมผักชีไว้รอค่ะ นี่หั่นไปเลยจ้า แล้วก็มาหั่นมะแตงค่ะ บักแตงกับหน่วยบักอย่างใหญ่พี่น้อง แล้วก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นๆไปเลยนะจ๊ะ แล้วแต่ใครจะชอบเนาะ หั่นแบบใดก็หั่นไปโลด กินได้หมดนั่นล่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นมะถั่ว มะถั่วฝักยาวของเรา แล้วก็หั่นไปเลยจ้า ปลากะสุกพอดีค่ะทุกคนค่ะ เฮาก็มาตัก แต่ว่าเอามาพักไว้ก่อนเด้อทุกคน อย่าฟ้าวไปแกะมัน มันฮ้อนแฮงแท้ๆใด นี่ไง แล้วก็อันนี้ก็เอามาเตรียมรอแกะค่ะทุกคนค่ะ นี่เราก็ใช้ ใส่เครื่องอิหยังก็ใส่ตะหลิว โอ้ บ่แม่น ใส่ทัพพีแกะไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาคั่วบักพริกค่ะ อันนี้ก็สิมีบักพริก แล้วก็หอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะ เฮาก็มาคั่ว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 ไปเลยค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเฮาก็เอาไปใส่ครกเตรียมตำเลยจ้า เฮาก็มาตำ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  ตำลงไป ตำลงไปจ้า นี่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  ตำตำตำลงไปเลยค่ะ นี่ก็คือเนื้อปลาที่เราแกะออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ได้หลายเติบอะ ได้หลายเติบ เฮาก็ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเฮาก็มาตำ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  โคเลโคเลโคเล ตำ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  โคเลโคเลค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยค่ะ อันนี้เฮาสิมาปรุงนอกครกเด้อค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าครกมันน้อยแฮง มันใส่ปลาก็สิบ่หมดแล้วนะทุกคน นี่ก็ปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะ ตามสไตล์ผู้ใดมัก มักไผมักมันเด้อค่ะเด้อ บ่มีคำว่าผิดถูก เอ้ย บ่แม่น ผิดถูกบ่เป็นหยังค่ะ แล้วแต่คนสิกิน อันนี้ก็โคเลโคเลโคเลใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็มาใส่ต้นหอมผักชีตามลงไปทีหลังจ้า แล้วบัดนี้เฮาก็มาโคเลโคเลอีกรอบนึงให้มันเข้ากันค่ะทุกคนค่ะ นี่โคเลโคเลไปเลย แล้วก็มาชิมรสชาติดู มันโอเคแล้ว เราก็มาตักเสิร์ฟ แล้วก็ถึงขั้นตอนการชิม มื้อนี้ได้ข้าวเหนียวมาค่ะทุกคนค่ะ ผักแกล้มเฮาก็สิมีนั่นแหละ มีสองอย่างค่ะ ถั่วฝักยาวกับบักแตงค่ะทุกคนค่ะ หน้าตาก็คือแบบฟินแฮง ก็คือแบบอร่อยมาก กับข้าวก็อร่อย คนทำก็สวยแหมทุกคน ก็คือแบบว่า ยกนิ้วยกนิ้วนี่ โอเค โอเค